สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเม้งเพชรยนต์ครับ SUV มือ2นะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกเช่นเคยนะครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาสุวินทวงศ์นะครับ46ครับที่ตั้งครับอยู่ตรงแขวงลาดผักชีเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมพามารีวิวครับรถเข้าใหม่นะครับเป็นสไตล์ SUV 5 ที่นั่งน้ำมันล้วนครับต้องบอกก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผู้หญิงใช้งานสภาพเดิมสวยเลยนะครับก็ Honda ครับ HRV 1.8 EL คันนี้ครับเป็นโฉมไมเนอร์เชนครับปี 2019 นะครับได้เป็นงานสีดำเดิมนะครับต้องบอกกันครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับที่ยังไม่ทำการปรับสภาพหรือเก็บไปตัวงานนะครับแล้วต้องไล่ก่อนว่า Honda HRV รุ่นของตัวนะครับไมเนอร์เชนรุ่นตัวนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน 3 รุ่นนะครับจะมี 1.8 ครับตัว E ตัวเริ่มต้นนะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปครับ 1.8 ตัว EL นะครับและมีโฉมรุ่นของตัวนะครับที่เป็นของตัว RS นะครับราคาเอาใหม่นะครับเจ้าคันนี้ครับที่1,050,000นะครับ 9,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 530,000นะครับ 9,000 บาทนะครับคันนี้เรทผ่อนประมาณครับเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นครับไฟด้านหน้ารุ่นนี้ครับเป็นงานไฟออโต้นะครับจะเป็นงานไฟที่เป็น Full LED นะครับเรียบร้อยนะครับจะมีงาน Daylight นะครับที่เป็นงาน2วันด้านล่างของตัวงานโคมด้านบนจะเป็นงานไฟเลี้ยวที่เป็น sequential เรียบร้อยแล้วกระจกด้านหน้าครับงานโครเมียมครับใหญ่ๆนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Honda ไฟตัดหมอกรุ่นของตัว EL มีมาให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นที่ได้ครับ9กไก่ยหญิง 6624นะครับของกรุงเทพมหานครนะครับให้ดูสภาพนะครับของตัวนะครับหรือสังคมของตัวงานฝั่งด้านหน้าสภาพเดิมสวยครับสีดำเงาๆนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินของตัว iVTEC ขนาด 1.8 หัวฉีดตัวใหม่ครับ PGM-FI Point 141 แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง 172 นะครับนิวตันเมตร สภาพโดยรวมครับสวยเดิมนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยบุบครับหรือรอยยิ้มนะครับไล่มาให้ดูนะครับล้อแม็ก two-tone 17 นิ้วนะครับเบรกติดตั้ง 4 ล้อนะครับที่ให้มาปัจจุบันมัดมานะครับพร้อมกับยางโยโกมานะครับเป็นปี 2022 นะครับสภาพยางเดิมนะครับซีรีส์ยางที่ให้มา 215 ความหนา 55 เป็นยาง R17 นี่คือสภาพแรกเข้านะครับใหม่ๆ สภาพแบบเดิมสวยเลยนะครับระบบช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเบรก ABS ครับอาจารย์ระเบรกของตัว EBD เสือระเบรกของตัว BA คันนี้นะครับมีให้เรียบร้อย ให้ดูสภาพด้านในของตัวงานโช้คนะครับแห้งเดิมนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนี่คือสภาพแรกเข้าจากซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวสภาพหน้ายางเดิมๆความลึกของตัวดอกยางจะสามารถใช้งานได้อีก 2-3 ปีเลยนะครับต่อมาให้ดูผิวพรรณข้างสภาพสวยเดิมเนียนๆเลยนะครับคันนี้นะครับกระจกด้านหน้าแท้เดิมนะครับจากศูนย์
นะครับไม่มีล้อ
Honda เป็นอะคูสติกกลาส2ชั้นครับซับเสียงให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าติดตั้งงานฟิล์มแล้ว 40% ด้านข้าง 60% นะครับติดคันนี้นะครับ ให้ดูนะครับสภาพโดยรวมของตัวงานหลังคาเดิมๆนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตัวเรียบร้อย มาพร้อมระบบของตัว Honda Lane Watch นะครับก็คือกรณีที่ต้องการตีไฟเลี้ยว หรือต้องการมุมมองมุมมองสายตาด้านข้างคันนี้นะครับมีกล้องมาให้เรียบร้อยเลยนะครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless ผมมีให้ 2 ดอกนะครับพร้อมนำจัดงานเป็นงานโครเมียมพร้อมระบบของตัว Smart Entry นะครับด้านข้างกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda นะครับ ต่อมาครับให้ดูงานภายในนะครับคันนี้นะครับเป็นงานเบาะหนัง two-tone นะครับก็คือจะตัดด้วยงานครับเบาะสีครีม และคันนี้ติดตั้งงานครับกันสาดด้านข้างให้เรียบร้อยกันสาดนะครับของแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda นะครับดูง่ายๆถ้าเป็นงานสลักบนครับกันสาดที่เป็นงาน HRV นี่คือกันสาดแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับต่อมาครับฟังก์ชันที่มารุ่นของตัวที่เป็นนะครับ EL นะครับพวงมาลัย multifunction ที่มานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบตัวล็อกความเร็วนะครับ paddle shift ของการเล่นเกียร์มือ เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับระบบของตัวงาน Air Auto นะครับที่มีให้มาไม่ว่าจะเป็นระบบตัวเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold คันนี้นะครับมีให้ครบนะครับคู่มือนะครับของการใช้งานนะครับคันนี้นะครับมีให้เรียบร้อยพร้อมศูนย์รับประกันมีให้เรียบร้อยเลยนะครับสภาพภายในนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ไปดูคอนโซลด้านหน้า นี่คือสภาพแรกเข้านะครับเดี๋ยวทำการปรับสภาพ นะครับผมต้องการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ เหมือนลูกค้ารับชมเองที่ทางบริษัทยนต์นะครับหนึ่งเป็นหลักของการดูรถมือสองนะครับหนึ่งรอยโครงสร้างเลยซอฟต์เป็นอาร์คนะครับ ด้านข้างนะครับ ไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างนะครับ ด้วยมาตรฐานของเรารถยนต์นะครับ ที่เปิดมามากกว่า 25 ปี รถของเราทุกคันมีการตรวจสอบมาตรฐานของจากทางบริษัทของทางกรุ๊ปอิสชั่นครับ เข้าตรวจสอบโครงสร้างครับของตัวรถครับให้อีก 274 รายการนะครับ ฉะนั้นแล้วเราสบายใจได้ว่าเรามีการตรวจสอบโครงสร้างแบบมาตรฐานให้ลูกค้าดูรายละเอียดรถครับแบบแน่นอนนะครับ ต่อมาให้ดู detail ของตรงงานเสาบีนะครับด้านข้างนะครับ ให้ดูนะครับสภาพของตรงงานด้านข้างขี้โหลดเดิมนะครับโรงงานรอซอฟต์เป็นอาร์ตด้านสภาพเดิม หัวน็อตไม่มีการแกะนะครับเดี๋ยวจะขยับไม่ว่าจะเป็นด้านบนและด้านล่างครับสติ๊กเกอร์ name plate อยู่ครบครับเลขนะครับตัวถังตรงสำนักทุกอย่างนะครับงาน scuff plate ด้านข้างนะครับ มีให้เรียบร้อย โครงสร้างงานเสาเอฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับ นะครับ แผงประตูจะเป็นงานวัสดุที่เป็นงานหนังหุ้มแล้ว ตัดด้วยงานครับที่เป็นสีเบจกระจกลดลงนะครับ จะได้เป็นงานนะครับออโต้นะครับคู่หน้าแล้วนะครับให้ดูนะครับ งานลำโพงมีให้นะครับไล่ให้ดูนะครับด้านข้างนะครับตะเข็บแท้ซีโคเดิมจากโรงงานนะครับ ดูยังไงนะครับทำการจิกเข้าเห็นเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซีโคเดิมจากโรงงาน ต้องไม่แข็งเกินไป หรือนิ่มเกินไปนะครับ สภาพผิวพรรณด้านข้างนะครับ ลูกยางขอบประตูนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับคันนี้แล้วบอกเลยว่าคันนี้รถบ้านมือเดียว ผู้หญิงใช้งานนะครับ สภาพเดิมนะครับ ในราคาเพียงแค่530,000นะครับ9,000 บาท คันนี้นะครับ ตกผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทถ้าจัดยอดแค่ราคาของตัวรถนะครับ 539,000 จ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ rate 8,900นะครับถึง 9,000 นะครับหรือสามารถทำการนะครับจัดยอดแบบฟรีดาวน์ก็ได้ หรือจ่ายค่าประกันเองก็ได้นะครับประกันป.1 ก็อยู่ประมาณ 17,000 18,000 หรือสามารถลงไปได้ยอดจัดก็ได้นะครับคันนี้ตกผ่อนประมาณเฉลี่ยเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นครับถ้าเราท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาครับ SUV นะครับไว้ใช้งานนะครับคันนี้เลยผมบอกว่าตอบโจทย์ของการใช้งานขับขี่นะครับรุ่นสไตล์ใหม่ๆนะครับความคล่องตัวนะครับและรุ่นของตัวช่วงล่างของตัว HRV ถือว่าน่าใช้งานมากนะครับในราคาเพียงแค่ 539,000 บาท ติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขของการใช้แบงค์ครับทางผมนะครับเซลมี่เลยทุกอาชีพของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพเกษตรกรนะครับค้าขายครับนะครับ ขอให้มีเอกสารชัดเจนนะครับตรวจสอบหน้าร้านได้นะครับและลูกค้าที่มีเครดิตครับรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่นะครับ4ปี 2.29 นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดใน rate ราคาผ่อนเพียงแค่ 9,000 เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่ทางบริษัทรถยนต์นะครับหรือสามารถโทรสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับนะครับหรือ add ไลน์หาผมนะครับเซอร์มิงเลยทักมาสอบถามครับ location นะครับที่ตั้งบริษัทนะครับแล้วก็สอบถามเรื่องรายละเอียดของตัวรถหรือการจัดนะครับกระทางผมก่อนได้เลยนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับด้านหลังนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับให้ดูรอยโครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับรอยซอยเป็นอาร์คเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเสาซีด้านข้าง นะครับไม่มีรอยนะครับของการตัดต่อหรือการคองานสภาพ detail ของตรงด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับเบาะด้านหลังปรับพับได้นะครับด้านหน้าลงไปนะครับ และนะครับหมอนรองคอนะครับสามตำแหน่งมีให้สามารถทำการปรับนะครับหมอนรองคอขึ้นได้นะครับและที่สำคัญรุ่นของตัว Honda HRV สามารถทำการปรับพับเบาะขึ้นไปได้นะครับเพื่อเราต้องการใช้พื้นที่ของตัวด้านหลังในการเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานผ้ายางนะครับพรมด้านล่างนะครับมีให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับรองรับเบาะไอเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งและทำการปรับพับเบาะลงไปนะครับจะทำการพับระนาบและจะเหลือพื้นที่นะครับด้านหลังในการเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมให้ดูงานหลังคานะสภาพสวยเดิมนี่คือสภาพแรกเข้าไม่มีรอยนะครับฉีกขาดตรงหลังคาหรือรอยเจิมของตรงงานยันเลยนะครับให้ดูสภาพด้านหลังนะครับแผงประตูนะครับขอบยางสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับฉีกขาดนะครับ ต่อมาให้ดูนะครับด้านท้ายของตัวงานโช้คแห้งเดิมนะครับสภาพแม็กเดิมสวยเลยนะครับ detail ไฟด้านท้ายนะครับจะเป็นงานไฟที่เป็นงาน LED tube แล้วก็คือจะลมเงาครับกับสีดำให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Honda HRV เครื่องยนต์ i v t e c h มีให้ครบเซ็นเซอร์ด้านท้ายความปลอดภัยการแจ้งเตือนมีให้ 4 จุดนะครับด้านบนมีไฟครับ ตรงบนสปอยเลอร์เบรกด้วย3ให้พร้อมกับสัญญาณชักปีด้านบนนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาผมพาไปดูนะครับด้านหลังนะครับคันนี้ถาดรองมีให้เรียบร้อยไฟคอนโซลมีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับของตรงด้านท้ายนะครับผมให้ดูนะครับ ล้อไหลนะครับมีให้ครับชุดประแจนะครับมีให้ดูซีลด้านท้ายสภาพเดิมนะครับ ซีลด้านท้ายครับซีลไข่นะครับเดิมๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านข้าง สภาพเดิมไม่มีรอยบุบนะครับแล้วก็งานฝาท้ายนะครับให้ดูฝาท้ายสภาพเดิมทั้งสองฝั่ง นะครับไม่มีการแกะนะครับของตรงด้านท้าย เวลาปรับพับเบาะลงไปจะเหลือพื้นที่ด้านหลังนะครับกว้างขวางในการขนของสภาพเติมนะครับถือว่าคันนี้นะครับน่าใช้งานนะครับต่อมาให้ดูด้านท้ายนะครับ สภาพเดิมนะครับด้านท้ายไม่มีนะครับ รอยนะครับเคาะงานหรือการชูโครงสร้าง detail ฝั่งขวานะครับ สภาพเดิมนะครับ ให้ดูงานแผงประตูด้านในฝั่งขวา รายละเอียดให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับสอบเป็นอาร์ตเดิมๆนะครับไม่มีรอยนะครับไม่ว่าจะโครงสร้างด้านข้างนะครับ งานเสาซี ด้านข้างสภาพเดิมนะครับผิวพรรณด้านข้างสภาพเดิมนะครับอันนี้ไม่มีรอยนะครับบุบเลยนะครับโช้คด้านในแห้งเดิมนะครับ สภาพแม็กเดิมสวยเลยนะครับ เรามีบริการทางการครับส่งเอกสารนะครับตามต่างจังหวัดครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ แล้วก็มีบริการของการจัดส่งสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหา SUV น้ำมันล้วนไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแต่ราคาเพียงแค่ 530,000ครับ9,000 บาท คันนี้นะครับ ตกผ่อนเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ ต่อมาผมพามาดูโครงสร้างงานเสา A นะครับ ด้านหน้าฝั่งขวาโคน็อตเดิมๆนะครับรอยซอฟต์เป็นอาร์ด้านข้าง นะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ตัดต่อหรือรอยบุบของตรงงานโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นงานด้านข้างนะครับเสา B นะครับให้ดูริ้วรอยนะครับสภาพเดิมซอฟต์เป็นอาร์คปั๊มเดิมจากโรงงานนะครับขนน็อตด้านบนด้านล่าง ไม่มีการแกะการขยับนะครับ แล้วก็เบาะปราบคนขับจะได้ไฟฟ้าแปดทิศทางเรียบร้อย สภาพปีกเบาะเดิมๆนะครับไม่รอยฉีกขาดและรอยแตกนะครับ ตรงงานเบาะ นะครับ พวงมาลัยนะครับ สภาพเดิมนะครับพวงมาลัย multifunction ระบบ cruise control นะครับ มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับระบบของการเช็ค onboard ของตัวหน้าจอด้านหน้า กุญแจนะครับเป็น keyless นะครับผมมีให้ 2 ดอกนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ปุ่ม Engine อยู่ด้านซ้ายมือ นะครับ หน้าจอ TFT นะครับแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับและทีมคันนะครับคันนี้นะครับไมล์นะครับ110,000ครับ6,000โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิม ถ้าเฉลี่ยต่อปีใช้งานประมาณครับ20,000ต้นๆต่อปีนะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Econ นะครับ Traction Control มีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ดูช่วงล่างนะครับการคันเร่งคันเบรกสภาพเดิมนะครับการเล่น shift การเล่นเกียร์มือนะครับ มีให้ไฟหน้าออโต้ตัดหมอกมีให้พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนเป็นงาน rain sensor งานออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับมุมอาเซต้าคือ Honda Land Boss ด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนะครับกล้องมองหลังนะครับ มีนะครับภาพตัดสายตาให้ทั้ง 3 มุม นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมตัดด้านข้างนะครับ มีให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ งานแอร์เป็นงานออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับ ที่มีให้มาระบบเกียร์เป็น CVT เบรกมือไฟฟ้านะครับออโต้เบรกโฮนะครับคันนี้มีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกตัดแสงออโต้รุ่นของตัว EL นะครับที่มีให้มานะครับไฟคอนโซลมีให้นะครับ พร้อมกับแผงบังแดดด้านข้าง มีงานไฟนะครับ พร้อมกระจกไฟออโต้นะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้นะครับ ต่อมาให้ดูแผงบังแดดนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ มีงานไฟออโต้ให้เหมือนกันนะครับคันนี้นะครับผมบอกว่านะครับสวยเดิมนะครับ ราคาดีนะครับ ในราคาเพียงแค่ 530,000นะครับ 9,000 บาทครับ สนใจครับโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 04 ครับ 1466023 นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ ต่อมาผมพาไปชมและดูในส่วนตรงงานห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับนี่คือสภาพแรกเข้าเครื่องยนต์เบนซินครับของตัว Honda i-VTEC ครับขนาด 1.8 ลิตรครับเป็นหัวฉีดตัวใหม่ PGM-FI Point นะครับ141 แรงม้าที่มานะครับพร้อมแรงบิดครับสูงสุดถึง 172 นิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันครับที่เป็น E85 ให้เรียบร้อยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยใช้งานครับตกอยู่ประมาณ 14-15 กิโลต่อลิตรครับขึ้นอยู่กับขับขี่ด้วยนะครับว่าจะขับไปเมืองก็ดี นอกเมืองก็ดีนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องเดิมๆนะครับรถไม่เคยมีปัญหาของการติดแก๊สนะครับให้ดูรอบเครื่องเดิมๆนะครับตัวน็อตมาร์คสีแต้มสีตามรอยข้อต่อนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับนี่คือสภาพแรกเข้า ยังไม่ปรับสภาพนะครับ อาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับ ให้ดูงานฝาโปร่งฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ ไล่มาตามงานเบ้าโช้คฝั่งซ้ายนะครับรอยซอฟต์อาร์คเดิมชิ้นเดิมๆนะครับคานด้านหน้านะครับ ไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับ บุบหรือการเคาะงานฝั่งขวาหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนะครับเบ้าโช้คฝั่งขวานะครับซอฟต์อาร์คเดิมฝากระโปรง นะครับ ไม่มีรอยบุบ ดูเจาะเดิมๆนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับสติ๊กเกอร์ มกนะครับ อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวก็ส่งมอบนะครับผมทำการครับปรับเก็บงานให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานภายนอกภายในนะครับริ้วรอยนะครับ เก็บสภาพนะครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับ ตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้า และก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกำลังหา SUV 5 ที่นั่งนะครับน้ำมันเหลือไว้ใช้งาน ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคา 539,000 บาทครับคันนี้จัดยอดแค่ราคารถครับผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นครับ ประมาณ 8,900นะครับถึง 9,000 ครับ กับ Honda HRV 1.8 EL ตัวรองท็อปปี 2019 นะครับ รถบ้านมือเดียว ผู้หญิงใช้งานสภาพเดิมสวยนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 041466023 นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับเรามี warranty หลังการขายครับ ดูแลระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ ระบบเกียร์ 4 ระบบ ดูแลลูกค้า service ครับ1เดือนเต็มๆนะครับ เดี๋ยวกสมอบผมทำการเก็บงานให้หมด ไม่ว่าจะเป็นการล้างห้องเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว เก็บงานภายในนะครับ ภายนอก เช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ หรือสามารถเข้ามาดูรถและแวะทดลองขับได้เลย ที่บริษัทรถยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะครับขับมาตรงเส้นแยกมินบุรีตรงมานะครับ ตรงข้ามปั๊มปตทนะครับยูเทิร์นมาก่อนถึงครับอีซูซุป้ายแดงนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ หน้าร้านนะครับ ติดต่อนะครับ ผมมีเซลล์น้องๆหน้าร้าน ติดต่อหาผมนะครับเซลเม้งเข้ามาดูรถครับ และทดลองขับได้เลยทุกคันนะครับ ผมพา test drive นะครับพาทดลองขับนะครับ ตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถทำการ แนะแนวนะครับ หรือว่านะครับเสนอครับทางผมได้เลยนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ผมจะพยายามเก็บงานให้ดีที่สุดนะครับ ก็จากกันนะครับฝากกดไลค์แชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์ SUV มือ2ครับเพื่อจะไปพาอัปเดตครับรถชุดสวยๆคันต่อไปของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์วันนี้ครับทั้งเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ